อืมผมชื่อเด็กชายจนกิจครับอืมนามสกุลแจ่งครับอืมเรียนอยู่ป
เรียน
ห้าทับสามครับโรงเรียนวัดรังสีสุทธาวาส
อำเภอ อำเภอศรี
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
วันนี้
วันนี้ผมจะมา
ปั้น
ปั้นดินน้ำมันครับ
อ่ะตัวตัวที่หนูจะปั้นชื่ออะไรครับลูก
ตัวที่ผมจะปั้นคือปิกาจูครับเป็นโปเกมอนที่ตอนนี้เขาคิดกันอยู่ครับ
ครับอ่าลองลองลองสาธิตการปั้นให้ผอดูหน่อยสิอ่าลองเริ่มเลยครับอ่า
นี่จะเป็นส่วนตัวมันนะฮะ
อ่า
เป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ จะปั้นขามัน
ครับ อ่า
อันที่หนึ่ง แล้วก็ ที่สอง ตอนนี้ได้ขามันแล้วครับ ก็เหลือลายมันครับ ปั้นลายมัน
หนูใช้เวลาปั้นตัวหนึ่งประมาณนานแค่ไหนครับ
หนึ่งนาทีค่ะ
ครับอืมอ๋ออ๋อเริ่มเป็นเริ่มเป็นตัวแล้วครับตอนนี้
ก็เป็นหางฮะ
อืม
หางมันจะเหมือน รูปไฟฟ้าฮะ
อืม หนูมีความรู้เรื่องปั้นนี้มานานยังครับ
ตั้งแต่ตอนห้าขวบฮะ
ตอนห้าขวบหนูมีแรงบันดาลใจยังไงถึงมาปั้นเรื่องดินน้ำมันเนี่ยครับ
ชอบไดโนเสาร์ค่ะ
อ๋อแต่วันนี้เลยไม่ได้ปั้นไดโนเสาร์นะปั้นปิกาจูให้มันแบบว่าทันสมัยช่วงนี้สนใจเรื่องโปเกมอนนะ
ครับ
อืมตอนนี้ได้ส่วนหางแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืมส่วนหางเสร็จแล้ว
ก็เหลือ
ลำดับต่อไปปั้นส่วนไหนครับ
แขนครับ
ส่วนแขน อืม แล้วน้องปั้นแล้วในเพื่อนในห้องมีใครสนใจบ้างไหม
แขน ไม่มีครับ
อ๋อเขาปั้นไม่ถูกใช่ไหมแล้วหนูสอนเพื่อนบ้างไหมครับ
ครับ สอนอยู่ครับแต่เพื่อนไม่เป็น
อ๋อเพื่อนไม่เป็นอ่าไม่เป็นไรเอาปั้นไปเรื่อยๆตอนนี้ได้แขนที่สองใช่ไหม
ครับ
อ่าแขนที่สองแล้ว อืม อืมลำดับต่อไปส่วนไหนครับ
ส่วนหัวค่ะ
ส่วนหัว
หัวจะกลม แล้วก็ น่าจะ หัวเท่าตัว
อ่า
เล็กกว่าตัวนิดนึง
อ่าเล็กกว่าตัวนิดนึงนะ
ก็จะเป็น หน้าหัวมันกลมๆแล้ว แล้วก็เป็นหูมัน
เป็นหูมีหูด้วย อืมหูจะเป็นสีดำเป็นสัญลักษณ์ของเขาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
หูจะเป็น ตรงปลายหูเป็นสีดำอย่างเดียวค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ ก็หัวมัน
แล้วหนูปั้นตรงนี้มันมีผลดียังไงเกี่ยวกับการเรียนไม่มีสมาธิหรือมีอะไรยังไงไหมครับ
อืมก็ ตอนแรกๆก็ปั้น เป็นของเล่นนะชิ้นหนึ่ง
ครับ มันเกิดจินตนาการใช่ไหมครับ
ครับ
อืม แล้วได้ข่าวว่ามีผู้ที่สนใจสั่งซื้อผลงานของหนูเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าตอนนี้มีใครสั่งซื้ออะไรมาบ้างครับ
ปิกาจูแล้วก็ไดโนเสาร์ฮะ
ครับแล้วเขาสั่งซื้อมายังไงลูก
ทางเน็ตฮะ
ทางอินเทอร์เน็ต
ครับ
อ๋อหนูเรื่องรู้เรื่องเกี่ยวกับโซเชียลใช่ไหม
ไม่มาก
ไม่มากแต่คนที่เขาช่วยหนูดูแลก็คือใครครับ
แม่ครับ
คุณแม่อ๋อมีออเดอร์มาทางอินเทอร์เน็ตแล้วคุณแม่เป็นคนดูแลเรื่องเกี่ยวกับออเดอร์ใช่ไหมแล้วหนูไปทำหน้าที่ส่วนไหนครับ
ครับ
เป็น
อืมเป็นคนปั้น
เป็นคนปั้นอ่า
ให้แม่เอาไปขาย
แม่เอาไปขายทางอินเทอร์เน็ตอ๋อหนูขายได้กี่ตัวแล้วครับ
ยี่สิบสามตัวฮะ
ยี่สิบสามตัวตัวที่มี เอ่อคนออเดอร์เยอะมากที่สุดเอ่อใช้เวลาปั้นกี่นานแค่ไหนครับ
คือปิกาจูเขาคนที่สั่งเยอะที่สุดก็คือปิกาจู
ครับ
ปกติใช้เวลาหนึ่งนาทีนานที่สุดก็ สองนาทีครับ
สองนาทีอืม ครับ ตอนนี้ส่วนหัวใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า
แต่ตรงตาแล้วก็ จมูก
อ่า จมูก ตอนนี้ตอนที่หนูปั้นเสร็จปุ๊บหนูก็เอารายได้มาใช้เป็นทุนการศึกษาได้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เห็นไหมครับเราสามารถเอาความรู้ความสามารถแล้วก็เทคโนโลยีประกอบกับความสนใจของเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่ตอนนี้สนใจเรื่องโปเกมอนโกเอามาทำให้เกิดประโยชน์เนี่ย ผลของความตั้งใจนะครับนำมาซึ่งทรัพย์และความสำเร็จนะครับใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้มีแก้มแล้วนะครับ
แก้มเป็นสีแดง
แก้มเป็นสีแดง อืมแก้มเป็นสีแดง
แล้วก็ได้หัวมันมาแล้วก็เอามาประกอบกัน
อ่ะ ประกอบกัน
ครับเสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วครับแม่ตบมือให้หน่อย
ใส่
เสร็จแล้วตัด